ว่าต้องหมดม้วนหนึ่งอะ เอาง่ายๆ มันจะทำให้เราอะ เอ่อ มีหัวข้อในการทำงาน แล้วก็มีจุดหมายในการที่แบบงานมันจะเสร็จนะคะ นั่นเองนะ อย่างอันล่าสุดที่ทำด้วยสูตรนี้นะคะ ก็คือผ้าสามเหลี่ยมที่เป็นสีบานเย็นผืนใหญ่ๆอะทุกคน หนิงตั้งใจจะใช้หกม้วนอยู่แล้วใช่ไหมคะ หนิงก็เลยแบบถ้าไลฟ์หนึ่งครั้งก็พยายามให้มันจบหนึ่งม้วน หรือให้มันเหลือน้อยที่สุด เผื่อแบบเออเรามีเวลาเราก็จะได้จบตรงนั้น แล้วเวลาขึ้นไลฟ์ใหม่เนี่ยก็ต่ออีกม้วนหนึ่งไปเลยอะไรอย่างงี้ใช่ไหม เท่ากับว่าผืนนั้นนะจริงๆก็ เอ่อ หลุดจากเป้าหมายนิดหน่อยก็คือทำไปจริงๆต้องทำแค่หกวันเนาะ หนิงก็ทำไปประมาณแปดวันนะคะ ก็ได้ผ้าผืนใหญ่มาก ใหญ่เกินเหตุ แต่ดีค่ะ เหมือนผ้าห่ม แต่ว่าเป็นทรงสามเหลี่ยมนะคะ เสร็จภายในแปดวัน อย่างเงี้ย ถ้าอันนี้ ถ้าเป็นของสามเหลี่ยมเนี่ย อ่าหนิงก็ตั้งเป้าไว้ก็ได้นะคะว่า เออ ถ้าไลฟ์หนึ่งครั้งเนี่ย ควรจะหมดครึ่งม้วน เพราะอะไร เพราะอันนี้มันเส้นเล็กอะทุกคน แล้วมันก็ไม่เสร็จง่ายๆนะคะ ก็จะแบบ เออ ถ้าเราไลฟ์หนึ่งครั้งเราควรจะทำให้งานรันไปเรื่อยๆ ตีเป็นไหมครึ่งม้วนได้อะไรเงี้ยนะคะ มันจะทำให้งานของเราอะจบไวทุกคน จบแน่นอนนะคะ ไม่ ไม่หนักหนาอะไรแบบนี้เนาะเนี่ยหนิงไลฟ์ไปหนิงก็กินน้ำด้วยนะ <laughs> กินน้ำไปด้วยนะคะ เพราะเดี๋ยวนี้แบบ มันไม่ใช่รายการทีวีที่แบบทำอะไรไม่ได้เลยนะทุกคน ใครเป็นสายแบบ ครีเอเตอร์ หรือว่านั่งทำงานอยู่กับบ้านก็ได้ ไม่จำเป็นว่าต้องมาเป็นเหมือนหนิงอะที่แบบมานั่งไลฟ์แล้วก็คุยอย่างเงี้ย ควรจะมีน้ำนะคะ ควรจะมีน้ำกินไปเรื่อยๆ เพราะไม่งั้นนะทุกคนร่างกายขาดน้ำนะคะ อยากได้ไอ้ยาอม พี่คะอยากได้ยาอมค่ะ สั่งยาอมไปแล้วนะคะ ไม่ได้ยินแน่เลย สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนที่เข้ามานะคะ สองงานที่ทำอยู่ตอนนี้นะคะ ก็คือจะมีสอนลงในช่องทั้งคู่นะคะ อันเนี้ยสีเนี้ยเป็นสีที่หนิงอยากได้นะคะ แต่ว่าตอนที่สอนถักอ่ะ ไม่ได้ใช้สีนี้นะทุกคน เพราะว่าลายตานะคะ ตอนนั้นน่ะเคยทำ เคยเอาแบบไหมที่เป็นลายๆแบบเนี้ยค่ะ มาถักสอน ก็ feedback ก็คือดูไม่ชัด เพราะว่าตาลายมันหลายสีเกินนะคะ ตอนหลังก็คือใช้สีพื้น ขึ้นต้นงานให้ดูก่อนนะคะ แล้วก็ถักไปจนถึงส่วนที่มันถักซ้ำหรือว่า เอ่อ อีกหน่อยไม่ต้อง ไม่ต้องมีอะไรพิเศษแล้วอะไรเงี้ยนะคะ หนิงก็จะถักถึงตรงนั้น แล้วก็ที่เหลือก็เอาสีที่เราอยากใช้อ่ะมาถักนะคะ ลายนี้สามารถต่อยอดให้เป็น เอ่อ ผ้า ผ้า ผ้าคลุมสามเหลี่ยมได้นะคะ ลายมันก็จะอย่างเงี้ย แรนดอมไปนะคะทุกคน อันเนี้ยเดี๋ยวต้องไปบล็อกนะ เพราะว่าสังเกตดูว่าเนี่ยมันจะงอใช่ไหมคะ งอนิดนึงนะ ก็บล็อกได้ บล็อกด้วยการเอาไปซักแล้วก็ขึงได้ หรือจะใช้เตารีดรีดไปเลยก็ได้เช่นกันนะคะอ๋อ เพื่อนๆสามารถซื้อของได้ที่บ้านส้มนะคะ หรือบ้านดำนี่คือตะกร้าหน้าโปรไฟล์ซื้อได้เลยนะคะ ไหมที่ถักตอนนี้เหรอ เป็น Baby Soft สองมิลนะคะ แบบลาย ตัวเนี้ย Baby Soft สองมิลน่ะ มันจะมีอัลบั้ม เอ่อ ไหมลายกับสีพื้นนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตไปหายาอมแป๊บนึงนะทุกคน อือฮึอยากได้ยาอม